สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็มาให้ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะ นะมันจะเอียงๆไหมคะนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราทำตรงๆมันจะมีดวงไฟนะคะเราเลย เอียงไปประมาณนี้นะคะก็พอได้อยู่นะคะ ก็เด่นๆของเราก็นี่เลยนะคะ เด่นๆของเราก็10 ปนนะคะอยู่ที่75492นะคะ นะตัวนี้ก็ให้ เจาะให้8ชุดนะคะเด่นๆนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ฟันที่7นะคะ รอง2ค่ะ นะ ฟันที่7รอง2นะคะวันนี้ กันให้4ชุดกับหัวให้ด้วยนะคะ3639 2629ตัวนี้ตัวกันค่ะ ตัวนี้ขอให้ได้กันทุกๆคนนะคะทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ นะ มีผิดมีถูกนะคะ นะวันนี้เราก็ อยากให้โดนทุกๆคืนนะคะ นะ เราคิดว่ามันจะมาตัวนี้แหละนะคะ เด่นมากมายก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ3ตัว3ตัวนี่ค่ะ นะคะเด่นก็ตามลำดับนะคะเด่นมากก็ข้างบนนะคะ นะถ้าหนีไป0มานะคะถ้า0ไม่มาก็ใส่2ไปนะคะตัวนี้เด่น7กับ2นะคะสายรูด7 2นะคะ ถ้าสายลากก็ลากกันได้นะคะ7 2นะคะ7 2 5 2นะลากได้เลยนะคะ สายลากมาเขียนให้นะคะ ลาก7 2 5 2นะคะ ก็คือกันก็ กันลากอยู่ที่57ค่ะ กันลากที่57นะคะ นี่ค่ะ3ตัวก็ให้ไป574 573นะคะ นะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะนะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ นะหรือใครจะลาก49ก็ได้นะคะ ตัวหนึ่งก็น่าลากนะคะ มันเด่นๆนะคะแต่3ตัวถ้ามาก็ ประมาณนี้แหละนะคะ049 249 259อันนี้หลบไป5นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะพรุ่งนี้เช้าเราก็มาลุ้น ด้วยกันนะคะเรามาลุ้นด้วยกันนะคะเราไม่รู้จะออกไม่ออกนะคะ ตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะจากเลขตัวอื่นนะคะ จากหุ้นตัวอื่นนะคะมันจะมาประมาณนี้ วันนี้เราก็พลาดนิเคอิไปนะคะ นะ เราพลาดนิเคอิเลย ก็เล่นไปเยอะนะคะนิเคอิ พลาดเลยวันไหนเล่นเยอะก็จะประมาณนี้นะ เราที่เขาบอกนี่มันจริงๆนะ คนให้นี้มันเล่นไม่ได้นะคะเพื่อนๆเลขมันจะเคลื่อนหนีนะ ไม่มาเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ถ้าเล่นน้อยๆนั้นละมานะได้อยู่พอได้ นะถ้าเราจะอัด เราเล่น10บนยังไม่มาเลยนะคะงงมากเลยไม่เคยผิดนะคะ แต่พอเราอัดไปปุ๊บนะ ไม่มาสักตัวเลยนะคะ เราก็เล่นสนุกสนานกันนะคะ อย่าเล่นเอาเป็นเอาตายนะคะเล่นสนุกสนาน นะ สนุกพอได้ลุ้นกันนะคะเช้าๆนะคะ พอได้ลุ้นกันนะคะ ก็จะเป็นวันไหนดีนะคะ น่าจะต้นเดือนก็น่าจะได้ให้ครบทุกหวยหุ้นเลยนะคะ นะ ต้นเดือนวันนี้ก็เริ่มหายเหนื่อยแล้วนะ วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะวันนี้ นะ ก็รอของมาส่งนะคะ แค่นั้นเอง นะสั่งต้นไม้ไว้นะคะยังไม่มาส่ง ถ้าส่งแล้วก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยก็ไม่แล้วค่ะ นั่งรอมันเจริญเติบโตมันสนุกดี มันภูมิใจอะค่ะได้ปลูกไว้แล้วก็ แป๊บเดียวนะเดือนเดียวหมดนะ ไม่แน่นะแป๊บเดียว6 เดือนแล้วนะ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นี่มันก็จะรู้ผลนะ ได้ไม่ได้แต่ถ้าเราไม่ลงมือปลูกตอนนี้เนี่ย แป๊บเดียว6 เดือนนะมันก็จะไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นเวลาเราไป เช่าที่ไหนเราจะลงมือปลูกก่อนเลยนะคะ นะปลูกพร้อมกับที่เราเข้าอยู่นี่แหละเหนื่อยๆนะคะ เหนื่อยก็ต้องสั่งก็ต้องหาต้นไม้มาปลูกพร้อมๆเราอยู่เลย นะคะ ปลูกไว้ที่เดิมก็ ก็มะละกอนะคะโตแล้วนะคะ ได้กินไปลูกเดียวนะคะ ไม่ค่อยดกนะปลูกต้นไม้ไม่ดกนะ ไม่ดกบางคนก็ปลูกดกดกเราไม่ดกนะ ปลูกได้กินต้นเดียวเองมะละกอ มานี่เราก็ปลูกจะปลูกไว้อยู่หลายต้นอยู่นะคะ นะ2 ต้น3 ต้นนะคะ นะแล้วก็มาปลูกใหม่ปลูกเพิ่มไม่ไปซื้อหรอกค่ะซื้อมานะคะมาปลูกนะมันเป็นตัวผู้หมดเลยนะคะมะละกอนะ มันออกเป็นตัวผู้นะอุตส่าห์ไปซื้อมาปลูกพอโตแล้วเป็นตัวผู้ ต้องตัดทิ้งนะ ดวงไม่มีนะ ชอบกินมะละกอส้มตำ ชอบกินส้มตำค่ะ ก็ไม่เกิดสังงั้นนะคะ ไม่รู้ดูยังไงไม่รู้ปลูกยังไง มันจะเป็นลูกดกๆเหมือนเขานะคะ นี่ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ นะวันนี้เราก็ มานั่งโม้อยู่คนเดียวอีกเหมือนเดิมนะ ไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่านะคะเรานั่งโม้ นะ เราก็ขอบคุณทุกคนนะคะนะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ นะวันนี้ก็รอดูนะคะ วันนี้ก็ให้สามรัฐไปด้วยนะคะ ก็ติดตามดูคลิปสามรัฐกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะบ๊ายบาย ดูน้องแมวเรานะคะหลับนอนเรา นอนฟังเราหลับ เล่นอะไรกัน ทิก้าหลับหรือยังลูก วันนี้ขึ้นไปนอนนู่นเหรอ มาดูน้องแมวเรานะคะ ติ้วติ้วนี่ ขึ้นไปนอน ทิก้า ทำอะไรลูก อะไรเห็นอะไรลูก อ๋อจะลงมาเล่นเหรอลูกอ่ะลงมาลงมา ลงมาเล่น ลงมาเล่นกับลูกน้องแมวเรานะ เขาเห็นอะไรไม่รู้ เอาถุงดำข้างบนมาไว้ให้เขาเล่นเขาชอบเล่นค่ะ ขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ตาเจี้ยว กลับมาแล้วเหรอลูกกลับบ้านน่ะ กลับบ้านมาแล้วเหรอ กลับบ้านมาแล้ว นี่ มันนอนกับเราทุกวันเลยเนี่ย ไม่ยอมกลับบ้านนะเราอ่ะ แม่เฮงๆนะวันเนี้ย นะ เต้าเจี้ยว นี่มาแอบขโมยกิน อาหารแมว เขาได้กินอาหารแมวเขาชอบนะ เขาก็เลยมานี่ตลอดเลย นะคะ ชอบกินอาหารแมว เขาเป็นเพื่อนกับทิก้านะคะเขาเล่นกัน สนุกสนานเลยค่ะ เขาเล่นกับทิก้านะคะ ขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย ในกล้องไม่ค่อยชัดนะคะเนี่ย ทำไมกล้องไม่ชัดเลย ทิก้าอิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอ กินหรือยัง กินหรือยังลูก กินแล้ว